ที่เรากัดคราบไคลสกปรกออกแล้วนะครับเราก็ผึ่งแดดไว้สักครู่นะครับให้เขาแห้งสนิท เพื่อที่จะทาสีรองพื้นต่อไป การใช้มือทา เราก็ต้องการล่างเส้นก่อนนะครับ ล่างเส้น ตามแบบที่เราสเก็ตไว้ตามที่ต้องการ ครับคือรูปที่ลักษณะออกมาแล้ว ตอนแรกก็ ดูเหมือนอีแรงไปหน่อย <laughs> แต่เราก็ปรับให้เป็นรูปสีนะครับ <laughs> มันจะเป็นอีแรง <laughs> โอ้นะครับรูปแบบที่เราออกมาได้ ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับผม เป็นรูปอินทรีย์ ตามคลิปต่อไปครับ นะครับผมขั้นตอนสุดท้ายวันนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การใช้น้ำยาเคลือบเงานะครับ วันนี้พี่ต๋อยศิลปะบ้านสวน ใช้น้ำยาสีเคลือบเงากันรอยไม้เชอร่าซึ่งใช้ แทนกันได้นะครับใช้วัสดุใช้ร่วมกันได้นะครับ มีความข้นเหนียว เพื่อเพิ่มอายุ ของโอ่งใบนี้ ให้มีความคงทนเงาวาว อีกนานนะครับโดยเฉพาะแดดกันน้ำนะครับความชื้น เชื้อราต่างๆนะครับผม เราก็ เอาตัวนี้เลยนะครับ ใช้ยาเคลือบเลย เคลือบครั้งหนาไปเลยนะครับ เงาวาว เชื้อรา เคลือบเงานะครับเราเป็นคาราเมล <laughs> คาราเมล เคลือบไปนะครับเคลือบหนาๆเลย เพื่อความคงทน แค่นี้นะครับผมวันนี้ก็ ทำเสร็จนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน นะครับ คลิปนี้ EP นี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับ